เบลออยู่ตอนนี้เพิ่งตื่น <laughs> กลับมาแล้วค่ะ อันนี้เราก็ไปอาบน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวทาครีมก่อนนะคะ วันนี้ต้องใช้งานหน้าหนักมาก เดี๋ยวเราจะบำรุงผิวด้วยตัวนี้นะคะ Aqua Plus
Radiant Intensive Essence นะคะ
คือตัวนี้เป็นแบรนด์สกินแคร์ที่เหมาะคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็นสิวมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ผสมน้ำหอม ไม่มีน้ำมัน แล้วก็ไม่ผสมพาราเบนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบแพ้อะไรพวกนี้ก็คือน่าลองมาก
Ooh, girl, you're looking so fine. Sending them shivers right up and down my spine. When I check that Snapchat, girl, I took a step back. Booty so big, but you know I'm
อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้เวลา 2:00 นะคะ เดี๋ยวทาครีมก่อนนอนกันดีกว่านะคะ ก็จะเป็นแบรนด์เดียวกับเมื่อเช้าเลย แต่ว่าจะเป็นตัวที่เราชอบใช้ตอนคืนนะ อันนี้ชื่อว่า
Aqua Plus Bright Up Daily Moisturizer นะคะ
ตัวนี้ก็คือช่วยฟื้นฟูผิวให้แบบมีความเปล่งประกายภายใน 7 วัน ก็คือตื่นมาแล้วผิวแบบยังเด้งอยู่เลยอะคือใช้แล้วรู้สึกสดชื่นมากชอบ love น่าลองมากค่ะทุกคน